ลูกเล่นใหม่อย่างหนึ่งนะครับที่อยู่ใน Samsung Galaxy Note 20 Ultra นั่นก็คือในโหมด Pro Video เนี่ยเราสามารถถ่ายซูมนะครับซูมบนวิดีโอแบบนุ่มๆได้ทำแบบมิวสิกวิดีโอทำแบบวิดีโอแฟชั่นได้นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูเริ่มจากเราเข้าโหมดที่อื่นๆก่อนนะครับแล้วไปเลือกโหมด Pro Video ในโหมด Pro Video เนี่ยเราเลื่อนเครื่องมือมาด้านบนสุดเราก็จะเจอคำว่าซูมนะครับแล้วเราก็จะมีปุ่มปรับความเร็วในการซูมซึ่งเราสามารถซูมช้าซูมเร็วได้ตอนนี้น้องชัดนางแบบของเรารออยู่ด้านบนนั้นเรียบร้อยนะครับบ๊ายบายกล้องหน่อยเย้โอเคผมจะลองถ่ายวิดีโอแบบซูมนุ่มๆให้ดูนะครับบน Note 20 Ultra นะครับเริ่มแล้วครับนี่น้องชัดครับโพสท่าไปเรื่อยๆนะครับ3 2เปลี่ยนท่าฟับนี่เห็นไหมฮะเราก็ซูมเห็นไหมฮะซูมฟับเข้าไปนี่โอ้โหเป็นไงฮะ นุ่มมากเลยนะครับเหมือนถ่ายด้วยกล้องแบบว่ามี servo zoom อ่ะนี่ฮะโอ้โห ออกมานี่เท่เลยนะครับช่วยให้วิดีโอของคุณเนี่ยมีสีสันมากยิ่งขึ้นไปอีก ความเร็วในการซูมคุณสามารถเลือกแบบนุ่มๆหรือจะเอาแบบ quick zoom เพื่อให้เกิดความตื่นเต้นก็ได้นะครับอ่ะคราวนี้ pose แบบตื่นเต้นนะคะ3 2 1ชาฟุนี่3 2 1ฟาบฟุบอุ้ยเลย3 2 1ฟาบโอ้โหซูมแรงไปหน่อยฮะเลยครับ3 2 1ฟาบฟุบนี่โอ้โห เท่เลยครับ3 2 1ฟึบเปลี่ยนท่านี่3 2 1ชุบนี่โอ้โห ทำให้การถ่ายวิดีโอของคุณสนุกแล้วก็ดูเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้น